โอดินกับระบบพิเศษตอนที่29ตามรอยของสอน เหมือนสอนกำลังจะหนี ทำให้สน รู้สึกสับสนว่าจะทำยังไงต่อควรตามหรือหยุดแค่นี้ เพราะถ้าตามต่อต้องเจอลูกพี่สอนแน่ แต่ถ้าตามต่อ เขาก็อดตายแน่ๆเหมือนกัน ควรทำยังไงดี มีอะไรตามรอยได้ไหม ตามได้ แน่ใจนะว่ามาไม่ผิดทาง ไม่ผิดทางหรอกคุณสามสิน ถ้าไม่ผิดทางก็รีบตามเลย ดินพูดออกมาพร้อมกับจ้องหน้าสน ทำให้สน ถึงกับสั่นเล็กน้อย คุณดิน อยู่ไม่ไกลจากพวกเรามากนัก พวกเราไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ ทางลำบากหากเกิดอุบัติเหตุจะทำให้การเดินทางล่าช้า สนพูดถูกนะดิน โยธาดันเห็นด้วยมาเห็นด้วยอะไรตอนนี้ดินอยากเจอพี่ชายไวๆแต่ก็ขัดโยธาไม่ได้ ได้แต่ ทำตามที่สนว่า เดินทางโดยไม่รีบเร่ง ไม่ให้เกิดอันตราย แต่ยิ่งเข้าป่าลึก ป่ามันก็ยิ่งรกทึบ แม้จะมีสอนผ่านทางนี้ไปแล้ว แต่ก็เหมือนจะไม่ช่วยอะไรมากนัก จนในที่สุดพวกเขาก็ต้องหยุดพัก แม้ดินจะรู้สึกไม่พอใจ แต่ก็เข้าใจ เพราะป่ารกทึบแบบนี้อันตรายจริงๆ แต่ ก็อดแคลงใจสนไม่ได้ จึงเดินไปหาสน แล้วขอคุยด้วยตามลำพัง สนเดินตามดินออกห่างมาจากกลุ่ม รู้ว่าดินจะพูดอะไร จึงเลือกขอโทษดินก่อน พร้อมกับก้มศีรษะเล็กน้อย ขอโทษนะดิน ฉลาดดีนี่ ที่รีบขอโทษ ฉันไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะ เพียงแต่ ฉันก็บอกเหตุผลไปแล้ว ฉันเชื่อเหตุผลของนาย แต่ไม่ค่อยเชื่อในตัวนาย เข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจถึงฉันจะไม่เคยมีพี่มีน้อง แต่ฉันก็เข้าใจความรู้สึก คงเหมือนกับที่ฉันเป็นห่วงลูกพี่สอน เข้าใจก็ดีแล้ว หากนายเล่นตุกติกแล้วก็ฉันไม่เอานายไว้แน่ ดินเดินกลับมาหาโยธา โดยมีสนเดินตามหลัง แล้วสนก็เดินไปนั่งข้างสามสิน มีอะไรดินพูดอะไรเหรอสน ไม่มีอะไรคุณสามสิน ดินแค่ถามฉันเรื่องชนะชนเพื่อความแน่ใจ เท่านั้นจริงเหรอ ฉันว่ามันก็แปลกๆอยู่นะ ดูเหมือนดินจะไม่พอใจ หรือว่า แกเล่นไม่ซื่อ ไม่นะไม่นะ ผมจะเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงทำไม ขืนทำอย่างนั้น ผมก็ตายกันพอดี ผมไม่กล้าหรอก ซื่อเหรอ ภายนอกดูซื่อๆจริง แต่อาจไม่ซื่ออย่างที่เห็นก็ได้ ทางโยธาเห็นดิน เดินหน้าบูดก็อมยิ้ม จึงจะมียิ้มอยู่ได้ แล้วจะเครียดไปทำไม ใกล้เจอชนะชนแล้วยังห่วงอะไรอีก หรือไม่เชื่อสน หมอนั่นไม่น่าเชื่อถือ ไหนว่าไว้ใจได้ ตอนนั้นใช่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ฉันว่าหมอนี่ฉลาดกว่าที่คิด แล้วจะยังไงกำจัดเลยดีไหม โยธา นี่นายจะฆ่าคนเหรอ ก็ไม่ถึงขนาดนั้น แค่ปล่อยทิ้งไว้ ถึงฉันอยากจะปล่อย แต่สามสินก็คงไม่ยอมหรอก เฮ้ย นั่นสินะ โยธา นายก็เข้าข้างหมอนั่นเหรอ ฉันเข้าข้างเพื่อนฉันต่างหาก เพื่อนฉันเป็นคนขี้สงสาร สามสินเนี่ยนะ ใช่ กับคนอื่นอาจจะไม่ กับสน ใช่เลย พอกันเลย นายก็เข้าข้างสนเหมือนกัน อ้าว ไงมาพาลงที่ฉัน ก็มันจริงนี่ หรือว่าไม่จริง แน่นอนว่าต้องไม่จริง เชอะ ฉันไม่อยากคุยกับนายแล้ว นายกางเต็นท์ด้วย ฉันจะพักตรงนี้เลย เราไม่เดินทางต่อแล้วเหรอ ถึงฉันจะอยากเดินทางต่อ แต่คนบางคนอาจจะไม่ก็ได้ ดิน ไม่เอาน่า โอเค โอเค ฉันจะกางเต็นท์ให้เดี๋ยวนี้ ทางชนะชน หลังจากตื่นขึ้นมาตอนบ่าย ก็ไม่เห็นสอน ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น เขานอนหลับมาจนถึงบ่าย ตื่นมาก็ไม่เห็นสอน แล้วทำไม ถึงได้หลับยาวขนาดนี้ หรือว่าจะโดนวางยา แต่จะเป็นไปได้เหรอ ในป่าแบบนี้ สอนเจ้ายาที่ไหนมา แล้วสอนก็ไม่มีเหตุผล ที่ต้องวางยาเขาด้วย จนกระทั่งสอนกลับมา มาพร้อมกับล่ากวางได้ตัวหนึ่ง ชนะชนไม่ได้สนใจกวาง แต่สนใจที่เขาหลับยาวขนาดนี้ เป็นเพราะสอน สอนปฏิเสธว่าไม่ใช่เขาแน่นอน เขาจะทำแบบนั้นได้ยังไง แต่ชนะชนไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อก็ค้นตัวฉันสิ ค้นได้เลย ค้นในกระเป๋าฉันด้วยก็ได้ ในเป้ของฉันได้หมด ถ้ามีหลักฐานฉันถึงจะยอมรับ หลักฐานไม่มี ชนะชนก็กล่าวหาสอนไม่ได้ ถ้าสอนทำเรื่องนี้จริง สอนใช้วิธีไหนกัน แน่นอนว่าของป่ามีทั้งมากมาย โดยสมุนไพรที่ทำให้นอนหลับ ชนะชนไม่มีทางรู้ ที่เขาจำเป็นต้องวางยาให้สอนหลับ ก็เป็นเพราะว่า ไปทิ้งเครื่องหมายหลอก ไม่ให้คนที่ตามตามมาเจอ ได้แต่หวังว่าให้คนเหล่านั้นโชคดี ที่ไปอีกทาง ที่ไม่มีวันจะเจอกับพวกเขาได้ วันนี้เราได้กินเนื้อกันอีกแล้ว ชน นายไปทำเนื้อของนายเหอะ ชนไม่โกรธฉันแล้วนะ ฉันจะโกรธทำไม นายไม่ได้ทำอะไรนี่ เป็นฉันเอง ที่หลับลึก แบบนี้ก็ดีแล้ว ฉันไม่อยากให้พวกเราเข้าใจผิดกัน เพราะเราต้องเดินทางไปด้วยกันอีก เข้าใจแล้ว ชนเหมือนจะเข้าใจ แต่สอนไม่วางใจเลย หรือเขาจะรวบรัด จัดการชนสักคืนนี้ดีไหม แต่ถ้าทำแล้ว ชนคงโกรธเขามากแน่ๆเผลอๆไม่แค่โกรธ อาจจะเกลียดไปเลย ถ้าคิดจะเสี่ยง ก็ต้องทุ่มสุดตัว หรือไม่ควรที่จะเสี่ยงดี สอนที่กำลังลังเล เดาใจชนไม่ถูกจริงๆ ทางชนที่เริ่มระแวง ก็ระวังตัว กินน้อยลง จนสอนรู้สึกได้ กินแค่นี้เองเหรอ หรือว่าไม่ชอบเนื้อกวาง ชอบเนื้อไก่มากกว่า ไม่ใช่ อาจเป็นเพราะฉันนอนนานไปหน่อยก็ได้ เลยไม่รู้สึกหิว ต้องโทษตัวเองเลย เพราะตัวเองแท้ๆไม่น่าวางยาชนเลย รู้อย่างนี้ยอมเสี่ยงดีกว่า ให้พวกที่ตามมา ติดตามมาเรื่อยๆ ชนกินน้อย เขาไม่ชอบเลย กินอีกหน่อยเถอะนะ ฉันอิ่มแล้วจริงๆ ฉันขอเข้าไปพักในเต็นท์ก่อนนะ ชน นายไม่ต้องตามมานะ อยู่ข้างนอกนี่แหละ ฉันจะทำธุระส่วนตัวด้วย จะเช็ดตัวสักหน่อย สอนพยักหน้า พร้อมกับส่งขวดน้ำให้ ชนรับ แล้วก็เดินเข้าไปในเต็นท์ทำให้สอนได้แต่มองตาปิบๆเพราะไม่รู้ว่าชนะชนคิดอะไร แต่คนที่คิดแล้ว ตัดสินใจแล้ว แต่เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่อย่างสน วันนี้ไม่ได้ซาลาเปา เพราะดินยังคงเคืองๆอยู่ทำให้สนถึงกับท้องร้อง พร้อมกับบอกสามสินในขณะที่อยู่ในเต็นท์ฉันหิวจังซาลาเปาก็ไม่มี ไม่กินสักวันมันจะตายเหรอ ข้าวก็กินไปแล้ว จะกินอะไรอีก ก็มันไม่เหมือนกันนี่นา ข้าวก็คือข้าว ซาลาเปาก็คือซาลาเปา ซาลาเปาไม่ใช่ข้าวซะหน่อย เรื่องมากจริง แต่ฉันอยากกินจริงๆนะ คุณช่วยฉันหน่อยสิ ได้ได้ เดี๋ยวฉันจะไปขอโยธาให้ ขอบคุณนะ สามสินออกมาจากเต็นท์แล้วเดินเข้าไปหาโยธา พร้อมกับขอซาลาเปา ซาลาเปา ได้สิ เดี๋ยวฉันไปเอาที่ดินมาให้ ขอเยอะๆหน่อยนะ รายนั้นกินจุ สนเหรอ กินที20 ลูก30 ลูก ใครจะเลี้ยงไหว ก็แกไง ใช่ฉันซะที่ไหน ดินต่างหาก แต่ว่าดินจะยอมเหรอ ฉันรู้สึกว่าดินไม่ค่อยพอใจสน แกคิดว่าดินเป็นคนอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้ โยธาเข้าไปในเต็นท์เพื่อขอซาลาเปาจากดิน ดินรู้ได้ทันทีว่า คนที่ต้องการคือสน เอาไปมากหน่อยละกัน50 ลูก มากไปมั้ง ไม่มากหรอก หมอนั่นต่อให้กินไม่หมด ก็เหลือประมาณ15 ลูกหรือไม่ก็10 ลูก ไม่โกรธสนแล้วเหรอ โกรธสิ แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกัน อีกอย่าง ฉันก็มีของเยอะแยะ ให้กินแบบนี้ทุกวันก็ไม่มีหมดหรอก น่ารักจัง ใครน่ารัก ก็ดินไง เพิ่งรู้เหรอว่าฉันน่ารัก น่ารักมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่เจอกัน บ้าน่า สภาพฉันตอนนั้นเหมือนคนใกล้ตายแท้ๆ น่ารักตรงไหน ไม่รู้สิ แต่ฉันว่าน่ารักนะ เดี๋ยวฉันเอาของนี้ไปให้สามสิงก่อน สนกินเก่งจริงๆ เหลือเชื่อเลย ดิน รู้เลยว่าทำไมสนถึงอยากอยู่กับสามสินเพราะเรื่องกินนี่เอง เมื่อสามสินได้ซาลาเปาจากโยธา ก็รีบเข้ามาหาสนในเต็นท์ พอสนเห็นซาลาเปาก็ถึงกับตาโต ให้เยอะขนาดนี้ ประชดหรือเปล่า หรือดินจะไม่พอใจ ถ้าไม่พอใจ ก็คงมากเลยทีเดียว คุณสามสิน ทำไมซาลาเปาเยอะแบบนี้ หรือดินจะไม่ให้ฉันไปด้วยแล้ว เหลวไหลหน้า โยธาไม่เห็นพูดอะไรเลย ดินก็คงไม่ว่าอะไรหรอก แต่ได้ซาลาเปามาเยอะขนาดนี้ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ถ้ารู้สึกไม่ดี งั้นเอาไว้แค่10 ลูก นอกนั้นฉันจะเอาไปคืน ซ้อนถึงกับห้ามเสียงลง ดึงเสื้อของสามสินไว้ อย่าไปเลย ไหนๆก็ให้มาแล้ว ถ้าดินจะไล่เขาไปจริงๆ เขาก็ยอม สามสิน แทบไม่เชื่อหูเลย ใจก็กลัวจะถูกไล่ แต่เรื่องกินก็สำคัญกว่า เขาเชื่อในตัวสนเลย ว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆ เขานั่งมองสนกิน จนกระทั่งสนอิ่ม เหลือแค่10 ลูกเอง จะหมดละ ตั้ง10 ลูกนะ ไม่ใช่แค่10 ลูก ก็40 ลูก กินไปแล้วก็ไม่ได้เยอะอะไรนี่ ให้ตายเถอะ นี่เรียกว่ากินจริงเหรอ ก็กินนะสิ แต่ตอนนี้อิ่มแล้ว นอนพักดีกว่า สมควรนอนพักตั้งนานแล้ว ทำไมคุณต้องว่าผมทุกทีเลย ช่วยดีกับผมหน่อยไม่ได้เหรอ พรุ่งนี้บางทีดินอาจจะไล่ผมไปแล้ว เราก็ควรจากกันด้วยความรู้สึกดีๆ แล้วฉันไม่ดีตรงไหน อุตส่าห์ไปขอซาลาเปามาให้ นี่ยังไม่ดีอีกเหรอ ก็ดีอยู่ ให้ตายเถอะ แค่ดีอยู่เหรอ สามสินถึงกับมองบน